สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นหมดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนวันนี้จะมาพากินหมูจุ่มจ้ะเนี่ย คนไม่เห็นเนาะหมูจุ่มมีหมูแล้วก็อกไก่นะคะมาร์กใส่น้ำมันหอย แล้วก็ไข่2ลูกผักก็จะมีผักกาดขาวผักกะหล่ำผักบุ้งแล้วก็มีเห็ดนะคะเห็ดเข็มทองแล้วก็มี ต้นหอมผักชีค่ะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้ม แม่ประนอมนะคะตัวนี้เลยค่ะ ไก่เนาะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ มีกุ้งแล้วก็ มีลูกชิ้นใส่กรอกค่ะ มากินกันเลยจ้าทีนี้
กุ้งสวยมากเลย
กุ้งตัวใหญ่
จะซูมเข้ามาได้ใช่ไหม
ๆนี่ ฮะไปกิน
ซูมเข้ามา
ไอ้ฉันทำ
ไม่ใช่
น้ำอร่อยนะทุกคน
แซ่บบอก
แซ่บมากเลยตัวลองกินดูดิ
เหมือนซากุชิไหม
โอ้ยกลัว
อร่อยกว่าอีกเปล่า
เดือดแล้วน้ำเนี่ย
อืม
ซิมน้ำดิ
ว้าว
เอาขนอนั้นใส่อะน้ำซุปอะ เดี๋ยวจะมากินแบบนี้นะคะ เมี่ยงหมูขนมจีน ผักชี ต้นหอม เอาหมูใส่เอาหมูจุ่มใส่ทีเนี้ย เราเป็นเมี่ยงหมูจุ่มนี่ ใส่ไปเลย
โอ้ กุ้งตัวโต
น้ำจิ้มปลาร้าตำเอาค่ะทุกคนนี่ นี่
ไอ้กุ้ง
จ้ะ
ใช่ไหมอันนี้กุ้งน้ำจืดเหรอ กุ้งทะเลเหรอ ให้มันตัวน้อยเหรอ
เอา ก็ไซส์น้อยเนาะ ใช้ตามไซส์ ไซส์ใหญ่ก็ แพง
เขาไม่ถ่ายกินกุ้งอลาสก้า ไม่รู้เขาซื้อที่ไหนนะ
น้ำจิ้มแม่ประนอมมีใน Facebook ก็มี
ไส้กรอกนี่ไม่ผสมแป้งนะ หมูล้วนๆเลย
เหรอ ล้วนๆเลย น้ำจิ้มนี่อร่อยมาก เห็ดเข็มทอง น้ำจิ้มนี้อร่อยจริง หมูลงอีกไหมตัว
หมดเหรอ
ยังแหละ เอาตัวลงเยอะใช่ไหมล่ะพี่
เยอะอีกแล้ว
ยังอยู่
แยกฝั่งเลย
พี่เป็นแผ่นเลยพี่ตัวเอาลงตัวไว้นั่นเลยนะ
แยกไง
ไก่ด้วย มาจ้าทุกคนมากินด้วยกัน เมี่ยงก่อน ต้นหอม ผักชี ขนมจีน ขนมจีนก็ไม่สุด นี่ ใส่ไปเลย
อืม หมูลอย
แล้วหมูใส่ โอ้หมูหมักอย่างดี น้ำจิ้มนี่ใส่น้ำจิ้มปลาร้านี่จ้า กินเลยคำใหญ่ๆนะ น้ำมันอร่อย บรรยากาศข้างนอกฝนตกเหมาะกินหมูจุ่มมากนะ วันนี้สุดๆอากาศ เห็ดเข็มทอง จิ้มเห็ดเข็มทองลงไปน้ำจิ้ม ผักกาดขาว เมี่ยงหมูจุ่มอร่อย มีอกไก่แล้วก็หมูนะคะทุกคน มีกุ้ง จิ้มใส่ นี่
กุ้งดิหมูเมี่ยง
กินก่อนเลย ผักบุ้ง นี่เห็ด ผักเยอะๆ เมี่ยงหมูอร่อย วงจ้ะ
ใช่ไหม
เอาซ้อนตักก็ได้นะ เห็ดเข็มทอง
โอ้ย ปล่อยมันแหละ
อ๋อเหรอ อุ้ยอร่อยกินจนไม่อยากจะพูดเลย ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
10 กว่าปีแล้ว
แต่ เอา <laughs> กินเยอะๆจ้าทุกคน อันนี้อกไก่ โอ้ยมันไม่สุก คำใหญ่ๆเลย นี่ ก็เดือดนะ ปิดน้ำไปแล้ว น้ำอร่อย
อืม
อร่อยดิ ยอด น้ำนี่น้ำซุปอันนั้นน่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ผงซุปก๋วยเตี๋ยว ชอบกินเมี่ยง เมี่ยงกุ้งเหรอ นี่ เนื้อหมู โอ้ย
2 นาที
มา เดี๋ยวไป มอง <coughs> ไม่เป็นใจ
อืมไก่
2 นาทีเลยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย